ปิ่น เก็จมณี โพสต์ภาพเงา มีคนไม่รักเรา ก็ต้องมีคนรักเราเหมือนกัน ส่งความรักกำลังใจท่วมท้นล้นหลาม ปิ่น เก็จมณี โพสต์ภาพเงายืนคู่ มีคนไม่รักเรา ก็ต้องมีคนรักเราเหมือนกัน เผยภาพไปพักผ่อนกายใจที่หัวหินกับการขี่ม้าที่เจ้าตัวชื่นชอบ ปิ่น เก็จมณี โพสต์หลายโมเมนต์กับเจ้าม้าที่ริมชายหาดด้วยท่าทีสดใส โดยแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชมแม่สตรองมาก แม่สดใสน่ารักมากโดยคุณแม่ลูกสามยังได้โพสต์ภาพเงาคู่ที่ริมหาด พร้อมแคปชั่นออกคำคมด้วยว่าที่ไหนมีแสง ที่นั่นก็ต้องมีเงา มีคนไม่รักเรา ก็ต้องมีคนรักเราเหมือนกันท่ามกลางคนในวงการและแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์และส่งหัวใจให้รัวๆอาทิยูยี ออลิสา ก็บอกว่าเรามีทั้งแสง มีทั้งเงา และมีทั้งความรัก เธออบางก็บอกว่ารักปิ่น ส่งกำลังใจให้คุณแม่สายสตรองค่ะ ไหนไหนใครไม่รักพี่คะ มีแต่คนรักพี่ปิ่นค่ะ รักนะครับบอ เขารักเธอนะ รักแม่ปิ่นค่ะ เป็นต้น